สูงอะไรเงี้ยอ่ะ
เอ่อ ส่วนใหญ่จะอยู่อยู่ใน
ตอนนี้เราได้รถมารับแล้วนะฮะคันนี้เป็นรถของใครเนี่ยสำนักระบายน้ำ
รถของ สำนักระบายน้ำครับกองระบบท่อระบายน้ำครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอนิดนึงให้มัน
ครับประตู
รอ
ห้าสามสามมาสองเปลี่ยน
โอเคอ่ะตรงนี้เราอยู่ในรถโชคดีครับมีรถมารับแล้วนะฮะก็จากกองระบายน้ำนะ
กองระบบท่อระบายน้ำ
อ่ากระโดดท่อระบายน้ำเรามีพี่พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
สุภมิตรครับผอ.สุภมิตรครับ
พี่สุมิตร ผอสุมิตรเป็นผออะไรนะ
ผอ.กองระบบท่อครับระบบท่อ
ผอกองระบบท่อก็ดูแลท่อทั้งกรุงเทพเลย
ท่อแล้วก็บ่อสูบน้ำต่างๆสามร้อย
โอเค อ่ะเดี๋ยวดูนะ
กว่าบ่อ
อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะมานะ
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่เองนะไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยเพราะเราก็มาแบบไม่รู้ตัว ก็ลุยอยู่หน้างานนะครับสถานการณ์เป็นไงบ้างวันนี้ครับพี่สุมิตร
ครับครับ เอ่อตอนนี้ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับมาเติมอยู่ตลอดเวลาเกือบสองชั่วโมงครับแล้วก็เราก็เร่งระบายอยู่นะฮะก็ทำให้การระบายวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรคนิดนึงเนื่องจากฝนไม่ไม่หยุดง่ายนะครับก็ตอนนี้กำลังเร่งระบายอยู่
ครับ ตรงนี้หนักๆที่ไหนบ้างในกรุงเทพที่หนัก
ก็ที่หนักก็มีที่ห้วยขวางนะครับพื้นที่ห้วยขวางพื้นที่ ตลาดห้วยขวางถนนประชาสุขนะครับแล้วก็ของเขตห้วยขวางตรงบำเพ็ญกุศลนะฮะแล้วก็ไปทางยานาวาไปทางถนน
ๆถนนจันทร์ใช่ไหม
ถนนจันทร์ถนนจันทร์
เซนหลุย
เซนหลุยครับอันนั้นนะครับแต่ตรง
ครับ นวมินทร์ก็หนักนะสะพานสูง
เอ่อ ตรงนั้นพอสมควรครับกำลังเร่งระบายอยู่นะครับ
ครับ
อาจจะมีตรงลาดพร้าวด้วยนะครับลาดพร้าวหกสี่ แยกสี่จุดเดิมแล้วก็
เออเดี๋ยวหกสี่เดี๋ยวไปดูหน่อย
ครับแปดสิบครับอันนั้นด้วยครับ
นะแปดสิบด้วยก็ต่อเนื่องกัน
ครับต่อเนื่องติดเป็นพื้นที่ติดต่อกัน
นวมินทร์ สุขุมวิทก็มีนะ
สุขุมวิทมีครับมีสามสิบเก้าครับสามสิบเก้าพร้อมสีครับตรงนั้นครับ
พร้อมสี แล้วก็มีที่นวมินทร์
ครับ
แล้วก็มีเพชรบุรี
เพชรบุรีครับ
ครับ
นิดหน่อยครับ
อ่า
ฮะ
โอเคอ่ะไม่เป็นไรนะ
ครับครับก็
ก็เดี๋ยวช่วยกันเร่งระบาย
ครับ
มีอุปสรรคอะไรไหมฮะเครื่องระบายน้ำอะไร
เอ่อวันนี้นอกจากเรื่องเรื่องฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดนะครับก็เราก็เร่งระบายอยู่นะครับบางส่วนมีเรื่องของไฟฟ้าขัดข้องที่ที่บ่อสูบด้วยนะฮะทำให้ตรง
ตรงไหนอ่ะบ่อสูบไหน
เอ่อตรงเอ่อบ่อประชาสุขนะครับซึ่งทำให้เครื่อง ขัดข้องนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันทริปบ่อยนะครับก็เด็กก็ไม่กล้าเดินกลัวไฟดูดนะอันนี้อันตรายเหมือนกัน
อ้าวเหรอ อ้าว
นะแต่ตรงนี้เราได้ปรับปรุงมีงบประมาณที่จะปรับปรุงแล้วเป็นบ่อมาตรฐานปัจจุบันเป็นบ่อชั่วคราวอยู่
อ๋อที่อยู่ตรงคลองเหรอ
นะครับ ตรงคลองครับตรงคลองแต่ตอนนี้ก็เราใช้รถเครื่อง
แล้วไอ้
mobile unit นะครับไปไปไปเสริมเสริมเติม
มาเสริม เออหอการค้าก็หนักวะเนี่ย
หอการค้าเมื่อกี้วิ่งผ่านในซอยยี่สิบเจ็ดไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยหอการค้าดีเหรอ
ครับ มีก็ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม มีอยู่นิดนึงนะ
อ๋อ
บางกว่าบางกว่าวันครั้งที่แล้วครับ
เพราะปกติหอการค้าหนักนะอ๋อเพราะเรามาลอกท่อไปแล้วใช่ไหม
ครับใช่ ครับลอกท่อไปแล้วแต่มาเติมในถนนสายหลักค่อนข้างจะเยอะวันนี้ครับ
อ๋อแสดงว่ามันไหลมาลงถนนสายใหญ่
ครับ ครับมันลงทุกอย่างจะไหลลงที่สายหลักนะครับ
ประชาสงเคราะห์นะ โอเคโอเค
แต่ก็เริ่มลงดีครับดูสังเกตจะจะเหลือแค่ครึ่งทางเท้า
อ่าเริ่มนะ โอเคอันนี้เราอยู่ที่ประชาสงเคราะห์นะ
นะครับสังเกตนะครับ ครับเหลือแค่ครึ่งทางเท้าแล้วครับ
ก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นนะครับอ่ะ
ฝนก็เริ่ม
ฝนเริ่มซา
ปล่อยๆใกล้หยุดใกล้หยุดตกครับใกล้หยุดตก
โอเคเพราะนั้นเราควบคุมฝนไม่ได้แต่เราควบคุมการระบายได้
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นั้นเราต้องเร่งระบาย
ครับแล้วก็ส่วนนี้ก็ขยะก็ตะกี้เริ่มเก็บกัน
เออขยะเยอะใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอก
ขยะข้างทางเท้าเยอะมากครับเพราะส่วนใหญ่จะไหลมากับน้ำ
อ๋อ
ขยะที่กองอยู่บนทางเท้าเนี่ยครับจะไหลลงไปกับน้ำ
ใช่ก็ขยะที่เราเก็บอย่างเงี้ยขยะอย่างเงี้ยนะ ขยะอย่างเงี้ยนะที่มันจะเนี่ยขยะที่กองอยู่เงี้ย เสร็จแล้วมันจะลองไป
ลงที่ไปปิดช่องรับน้ำต่าง
ไปไปที่ฝาท่อช่องรับน้ำก็ทำให้น้ำติด
ๆไหลช้าอันนี้ครับส่วนหนึ่ง
นะ อันนี้ก็เริ่มลงมาหน่อยแล้วนะ
เริ่มลงครับในซอยแยกเอตะกี้แห้งแล้ว
อ่าในหอการค้าก็ดีขึ้นอ่าให้เข้าไปก่อนไหมเข้าไปก่อน
ดีขึ้น ตรงตรงไปก่อน ครับ เดี๋ยวก็ไปตรงตลาดห้วยขวางจุดเดิมที่ท่านผู้ว่าไปไปไปตรวจที่ราชการลอกท่อนะครับ
เออครับครับ เออ แต่หวังว่ามันจะลงเร็วนะ
ครับครับถ้าฝนไม่เติมน่าจะลงเร็วครับครับ
ครับโอเคสวัสดีครับเป็นไงบ้าง โอเคไหม ค่อยๆกลับบ้านนะ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือประชาสงเคราะห์นะ ก็จุดอื่นเราดูอยู่ตลอดนะแต่เผอิญจุดนี้มันอยู่ใกล้กับไอ้ศูนย์บัญชาการ ผมก็เลยออกมาดูตรงนี้ก่อนนะแต่ก็คิดถึงทุกจุดนะครับงั้นอย่าเพิ่งต่อว่านะว่าไม่ได้ไปดูจุดอื่นนะ เผอิญจุดนี้มันอยู่ใกล้กับภาพรวมไง เรามาดูตรงนี้ก่อนแต่ว่าก็ได้ถามท่านหัวหน้าศูนย์ท่อก็ดูทั้งทั้งกทมนะก็รู้จุดหมดนะปะเต็นหลุยนวมินทร์นะ ตัวที่หนักๆนะครับหรือใครมีตรงไหนแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้มันเป็นฝนที่แบบเหมือนก่อตัวในพื้นที่นะรถตายอย่างเนี้ย
มันหมดครับ
น้ำมันหมดโอ้ย นึกว่ารถเสียนึกว่ารถดับฝนน้ำมันหมด
เดี๋ยวนะ
เออ โอเค
ก็เมื่อเมื่อช่วงที่หนักที่ๆก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไม่
สบายเลยเนี่ยโหกินกันริมน้ำเลย สบายดีนะ
เฮ้ยถ่ายรูปไว้หน่อยดิ
อ้าวเฮ้ยไม่
อ่าครับ ตรงนี้
อ้าวตรงไหนนี่ถ่ายไลฟ์อยู่นะบ้า
เนี่ยตรงนี้ท่วมท่วมทุกครั้งเลยครับ คุณอาว่า
โอเค
ก็ได้เพจอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ย ไปไปเดี๋ยวรถไปแล้ว
เนี่ยครับขอขอถ่ายรูปหน่อย
อ้าวถ่ายนะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวรถติดไปโอเค
ครับขอบคุณครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคอย่าทิ้งขยะนะช่วยดูขยะด้วยนะ
ช่วยดูเรื่องขยะนะครับ
ครับเออเดี๋ยวขยะพวกนี้มันจะลงมา โอเค แต่ก็เริ่มลงมาหน่อยแล้วนะเนี่ย
เริ่มเริ่มลงแล้วเหลือจะครึ่ง
เอ๊ะเห็นประชาชนบอกว่าวันนี้ไม่มีการเตือนล่วงหน้าเลยว่าฝนจะตกมันมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็เอ่อ ดูจากจากอุตุก็มีการเตือนนะครับแล้วก็ผมได้แจ้งเตือนให้ทางบ่อสูบเนี่ยลดน้ำตั้งแต่ช่วงช่วงเย็นเลยตั้งแต่
นะ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
เออ ที่พร่องน้ำนะ
ครับเราก็ดูระบบที่เขา forecast ด้วยนะครับว่ามีการเตือน
อ๋ออ๋อ
เอ่อช่วงนี้นะฮะตรงตรงพอดีนะครับแต่เนื่องจากฝนจะเติมมากนะครับแล้วก็
ครับ
ไม่เคลื่อนตัวเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาไม่เคลื่อนตัว
เอออันเนี้ยปัญหาไม่เคลื่อนตัว
ครับไม่เคลื่อนตัว
แล้วเดี๋ยวจะมีเติมมาจากนู้นด้วยนะ
ครับ
นครปฐมไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับฮะอันนี้เริ่มลงฮะเริ่มเริ่มสัญจรได้ปกติแล้วนะครับ
ครับเออเริ่มลงแล้วนะ โอเค
แห้งละ
ไอ้ร้านอาหารนี่กินกันอร่อยเลย เออเหมือนกินอยู่ริมน้ำเลยนะร้านเนี้ยเออ
ครับ
เอาคนเราก็ปรับตัวได้ดีเออ
ครับ
ครับร้านนี้เนี่ยคนแน่นเหมือนกันนะอืม ก็โอเคนะก็ดีขึ้นหน่อยผมว่าเห็นฟุตบาท
ครับก็ สัญจรได้ครับสัญจรได้นี่นี่คือการธุรกิจ
พอสัญจรได้เอาอีกนิดนึงเอา งั้นผมว่าจุดสำคัญคือลงเร็วแค่ไหน
ครับ
แล้วน้ำในคลองเป็นไงบ้างครับตอนนี้
น้ำในคลองเนี่ย
ลาดพร้าวเป็นไงบ้าง
ระดับน้ำก็ก็
ขึ้นเร็วนะ
คือทุกทุกอย่างเนี่ยจะเข้าไปเติมที่คลองได้เต็มเต็มได้เร็วมากครับ
เออเออ
แล้วก็เต็มจากพื้นที่นะครับก็ทางสถานีห้วยขวางเองก็เร่งระบายอย่างต่อเนื่องนะครับนั้นสิบคิวนะครับก็สามารถระบายอยู่ต่อเนื่องแต่เนื่องจาก
อ่าตรงนี้แห้งหน่อยนะโอเค
มีการเติมของพื้นที่ไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ของเราลงคลองไหนเป็นหลักนะฮะ
คลองห้วยขวางครับห้วยขวางแล้วก็คลองนาซองเป็นตัว
คลองห้วยขวาง
feeder อีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อไอ้นาซองที่อยู่ตรงเนี้ย
ที่อยู่ข้างหน้าที่ท่านท่านผู้ว่าใช่ครับ
เออประชาสุขนะ ตรงนี้ดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นครับท่านท่านผู้ว่าครับดีขึ้นครับครับ
อ่าตรงนี้แห้งนะโอเคครับ
โอ้นี่ลงไปเยอะครับลงไปเยอะละ
ลงมาเยอะแล้วอ่ะ
ครับ
โอเคเอาค่อยๆไปนะอีกนิดนึงครับพวกเรา
ครับ
ทุกคนเจ้าที่ทำงานเต็มที่นะฮะ ก็เอ่อตรงนี้ตรงนี้แห้งละโอเค
ตรงนี้แห้งปกติ
ครับครับดีครับอ่าเดี๋ยวต้องไปดูลาดพร้าวหน่อยเนี่ยที่เขามาด่าคนนั้นอะ
ครับ ครับครับ
แต่หกสี่น่าจะดีขึ้นไหมเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
ปกติเราไปลอกท่อแล้วเราเปลี่ยนฝาเป็นฝาตะแกรงเพื่อ
โอเค
เร่งระบายนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปดู
แล้วก็เติมเครื่องสูบน้ำเข้าไปนะครับ
ครับครับ
หลายจุดนะครับเข้าใจว่าน่าจะลงได้เร็วกว่าเดิมเยอะ
แปดสิบอ่ะแล้วแปดสิบเป็นไงบ้าง
แปดสิบทางสำนักงานเขตเอ่อวังทองหลางก็เติมเครื่องสูบน้ำในจุดที่สำคัญสำคัญเพื่อสูบส่ง
แล้วตรงตรงทาวน์อินทาวน์อ่ะ
ทาวน์อินทาวน์นี่เนื่องจาก
มีซ่อมถนนใช่ไหม
มันมีซ่อมท่อประปานะอาจจะมีปัญหาเรื่องทำให้ช่องรับน้ำชำรุดไปนะครับ
อ๋อ มันชื่อถนนอะไรนะตรงนั้น
เอ่อศรีวรา
เออศรีเวลา
ศรีวราครับศรีวรา
ก็ท่วมเยอะ
ครับ
ลาดพร้าว
ครับ
นวมินทร์เป็นไงเออนวมินทร์ก็ท่วมเยอะนะ
แล้วว่ามินเอ่อก็มีพอสมควรนะครับแต่ทางพื้นที่ก็เร่งระบายอยู่จุดนี้นะครับ
ครับครับ อ่ะก็เฮฮากันนะพวกเราก็
นี่เริ่มลง ลงไปเยอะ
ลงมาเยอะแล้วแต่ก็ยังกินสบายฮะคนไทยเราปรับตัวได้ ก็หมูกระทะกันไป ริมน้ำอืม อ๋อมันก็มาถึงในรถเลยนี่ โอเค
บางไหม
วางแล้วใช่ไหม
ครับบางบางบางไปเยอะ
โอเคนี่ตลาดห้วยขวางนะเอ้ยตรงนี้หอนาฬิกาป่ะหรือว่าอยู่ข้างหน้า
เอ่อ ตอนนี้กัน
หอนาฬิกานะโอเค
ครับ
ก็ดีขึ้นหน่อยก็ยังร้านค้าขายค้าขายได้
ครับค้าขายได้
โอเคอ่ะ
แต่จุดนี้จะเป็นประเด็นที่ถนนมันต่ำที่สุดนะฮะอาจจะมีปัญหาตรงตลาดห้วยขวาง
อ๋อครับครับ โอเค
ถนนต่ำรอบไปแล้ว
แต่นี้เราก็ลอกไปแล้วนะอ่าโอเคเดี๋ยวเร่งระบายออก
ครับ
แต่ว่าเราก็เร่งลอกท่อแล้วนะไอ้ผู้ต้องขังเข้าไปลอกเยอะเหมือนกันนะ
เอ่อลอกหลายจุดแล้วครับก็
ลอกหลายจุด
ตอนนี้ทำได้ประมาณเกือบเกือบสี่สิบกิโลแล้วครับ
อ๋อสี่สิบกิโลเมตรนะนะ
สี่สิบกิโลแล้วครับ
ครับครับ
ก็
ก็ลอกกันจริงจังนะเอ๊ะผมเห็นพวกเขตก็มาลอกด้วยป่ะ
ก็จริงจังครับ ก็มีสัญญาที่เขต เขตเขตจ้างกรมราชทัณฑ์เช่นเขตลาดพร้าวอะครับก็มีได้เริ่มดำเนินการไปแล้วครับเขตลาดพร้าว
อ๋อ โอเค เอาตรงนี้ก็ยังท่วมอยู่นิดหน่อยเนี่ย
ครับครับอันนี้เป็นแอ่งต่ำอันนี้จะช้านิดนึงนะเพราะแอ่งที่ต่ำสุด
ตัวแอ่งต่ำนะโอเค เดี๋ยวต้องเร่งระบายตรงนี้นะ
ครับ
โอเคครับพวกเราอดทนหน่อยนะครับช่วยกันนะเจ้าที่ก็ทำเต็มที่นะ ผมว่าทุกคนก็อยากจะให้น้ำแห้งเร็วที่สุดนะนะแต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับ ก็เป็นห่วงพวกเราที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะเอ่อลองอดทนนิดนึง ยิ่งพวกที่ต้องนั่งรถเมล์นะผมว่าโอ้ลำบากเลย อ่านี่รถเสีย นะก็ดีที่ผมมีนักเรียนยังรอรถเลยเนี่ย เออครับ โอ้เด็กน้อย
ห้าศูนย์หนึ่ง
กลับบ้านกันยังไงเนี่ยพวกเรา เด็กน้อยรอรถเหรอ รถดับเหรอซ่อมได้ไหมเนี่ย อ่ะไป
ห้าศูนย์หนึ่งระบายน้ำให้ครับ
โอ้เด็กรถดับมีเรามีที่ฉีดอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้หนักเลย ตรงนี้เป็นแอ่งใช่ไหมเนี่ย
เป็นแอ่งครับเป็นแอ่งนะครับถ้าถ้าเราวิ่งรถมาเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นแอ่ง
อืมตรงนี้ยังหนักอยู่นะร้านตลาดห้วยขวางนะโอเคเดี๋ยวต้องเร่งหน่อย ตรงนี้มันไปลงคลองอะไรอ่ะ
เอ
คลองห้วยข่วางเหรอ
อ ขวาที่ไปห้วยขวางซ้ายไปนาซองครับ
อ๋อ
แล้วก็ซ้ายไปประชาสุขจุดที่ที่เป็นแอ่งกระทะอีกจุดหนึ่งครับ
อ๋อ
ตรงนั้นนะครับ
โอเค ลาดพร้าวหกสี่เป็นไงไหมครับพวกเราใครอยู่ลาดพร้าวหกสี่ส่งข่าวหน่อยได้ไหมลาดพร้าวแปดสิบ นะนวมินทร์ยี่สิบหกเป็นไงบ้างส่งข่าวหน่อยนะครับ ฝนลง ฝนลงเบาครับ รถตายไปเนี่ย โอ้ขออนุญาตไลฟ์นะ อ๋อรับพักก่อนเดี๋ยวก็ลงละแป๊บนึงนะ ไม่เสียใช่ไหมรถ เออ เป็นไงบ้างพวกเรา โอเคนะสู้ๆนะ ก๋วยจั๊บเป็นไงบ้าง เดี๋ยวก็ลงแป๊บนึงนะ อืม
ตรงประชาสุข
มอไซค์ก็กลัวรถตายกันนะ
ห้าศูนย์สามระบายน้ำให้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะพวกเราอ่ะ
ห้าศูนย์สามสัญญาณอยู่ลาดพร้าวหกสี่แยกสี่ขอรายงาน
พวกเราที่อยู่บ้านก็ดู ถ้าไม่นอนก็ดูไลฟ์น้ำท่วมไปก่อนนะครับก็ เราก็ยังโชคดีกับพี่น้องอีกหลายคนที่ อาจจะยังไม่ได้กลับบ้านนะอืม อันนี้ก็จะจุดที่ท่วมหนักนะประชาสุขแล้วก็หอการค้านะครับ น่าจะหนักนะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้ท่วมเลยอ่ะอืม แต่ร้านค้าก็ยังค้าขายกันนะ ตรงนี้มันฟุตบาทสูงหน่อยนึงครับ โอ้ยังทุเรียนก็ยังขายอยู่นะ ไม่กลัวน้ำ สูงไหมน้ำท่วมสูงไหม ห้ายี่สิบเอ็ด
สิบห้าถึงยี่สิบเซนครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูก็ได้เร่งระบายเลยนะ แล้วน้ำในคลองลาดพร้าวเป็นไงครับ ถามถามน้ำในคลองลาดพร้าวเป็นไงบ้าง
เอ่อหัวสองข้อความเออสอบถามน้ำในคลองลาดพร้าวสูงไหมท่านผู้ว่าถามนะครับ
ไปไหมล่ะมันลงลงคลองได้ไหมเนี่ย
เอ่อน้ำระบายได้ดีไหมลาดพร้าวสี่แยกสี่ ระบายได้นะระบายได้ดีไหมครับ
โอเค อ่าเร่งหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสบายสบาย
ผู้ว่าฝากให้เร่งหน่อยนะครับหกจุดหนึ่งครับ ทุกสัญญาณครับช่วยหน่อยครับ
ขอบคุณมากฝากว่าขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะ ครับ ตรงนี้คลองใช่ไหมเนี่ยคลองนาซอง
คลองนาซองครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นจุดที่ที่เอารถโมบาย
เออ
มาเติมตรงนี้ครับช่วยเร่งการระบาย
แล้วขยะเยอะไหมเนี่ย
ขยะก็ได้เก็บขึ้นทางเท้าไปส่วนใหญ่แล้วครับ นะครับ
เป็นไงบ้างไก่ทอด ขยะเป็นไงบ้าง โอเค อันนี้คลองนาซองนะที่เรามาดูนะ อ่ะไปต่อแล้ว เฮ้ยหรือจะเดินเดินไหมตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดินมาแล้วจอดส่งหน่อย
ไปไปหน้าปั๊มตรงนั้นที่ท่วมอยู่ผู้ว่า
เออไปหน้าปั๊มก็ได้ไป เฮ้ยแต่มันก็ดูลงเหมือนกันนะเนี่ย
ลงครับลงละลงพื้นที่ไปเยอะแล้วฮะ
เออลงแล้วนะ โอเค
ตรงรถกับที่หน้าหน้าปั๊มปตทธงชัยนะ ตรงซอยสี่สี่
ไอ้ตรงนั้นทางขวามีแอ่งอยู่ตรงนั้นที่เจ้าของร้านเขามาบ่นอ่ะ ตรงไอ้ร้านหมอฟันนะ
ออกครับท่านครับ
เออเขาอาจจะทำเสริมถนนหรือไงโอ้โหขยะเยอะมากเลยว่ะ
ขยะเยอะ
โอ้โห
ที่ได้เรียนท่านนะครับขยะเต็มเลย
ขยะเยอะมากๆเลยอ่ะ
มันปลิวมาครับท่าน
เออ
เก็บไม่ทัน
เอาจอดท้ายแล้วก็ได้
ท่านผู้ว่าเดินดีกว่า
เดินอ่ะ
อ่ะโอเคครับผมกลับเดิน
โอเค ก็ยังท่วมอยู่ อันนี้จุดเดิม มีมีจิตอาสามายืน คนละโคก ทำไมรองเท้าข้างเดียวเนี่ย
กำลังจะใส่อาจารย์
โอ้จะไหวอ่ะไม่ช่วยหรอกมั้ง อะรองเท้าใหม่ด้วย
มันเปียก
โอ้รองเท้าสวยเลยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แยกห้วยขวางครับ
เป็นไงบ้างท่วมหนักไหมขออนุญาตไลฟ์นะ
ได้ครับได้
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ครับ
จะลุยน้ำเหรอ
ได้ไปออกกำลังกายมา
ผมมาถอดเกือกเดินดีกว่า <laughs> ต้องดีนะน้อง
ครับอาจารย์
เดินกลับบ้านเหรอ
ใช่มันไปไม่ได้
โอเคครับ แป๊บนึงเดี๋ยวก็ลุยลงละ
เลี้ยวซ้ายออกวิภาน้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงไปน้ำท่วมค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะไปไหนถามได้
ท่านรองผู้ว่าอยู่อยู่ตรงนี้ตรงซ้ายตรงเขาไม่มีจุดเดิมจุดล่าง
ยังหนักอยู่นะเนี่ย
ท่านรองท่านรอง
ยังไปจิตอาสา
อ๋อโอเคท่านรองเดินย้อน
จิตอาสาช่วยบอกทางสวัสดีครับพี่ค่อยๆไป ให้พี่ให้พี่แดงเหรอ อ้าวพี่แดง ที่ปรึกษา
ซ้ายออกวิภาสุทธิสารสะพานควายได้ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงจ๊ะนะน้อง
ควายวิภาวดีได้สวัสดีค่ะ
น้ำเป็นไงบ้าง
เออ
เริ่มลดนะ
เลี้ยวซ้ายออกวิภาสุทธิสารได้ค่ะ
ไม่น่าจะมี ไม่เขาไปวงที่นี่
วิภาสะพานควายเลี้ยวซ้ายนะคะน้ำไม่ท่วม
น้ำท่วมเยอะนะ
ข้างหน้าไปไม่ไหวเหรอ
เอาเอาเอารถตึกช่วยดึงรถตึกช่วยดึง
ตรงหมาหมาฟันเหรอ
ข้างหน้าก่อน
ได้ค่ะวิภาสะพานควายเลี้ยวซ้ายค่ะ
ได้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 ช่วยเขาเปิดฝาที่ช่วยได้ป่ะลองดู
แต่เดินดูไล่ย้อนไปไหม ดีขึ้นนะก็ค่อยๆลง ค่อยๆไป ฝนก็ยังมีอยู่นะเนี่ยตอนนี้ สวัสดีจ้ากลับบ้านเหรอค่อยๆไปนะจ้า
พี่ค่อยๆนะข้างหน้าน้ำสูงต้องหลบไปข้างหลัง
ฝนยังตกอยู่นะที่มอเตอร์ไซค์ก็เบาๆหน่อยนะครับเนี่ยขยะมันเยอะอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
ขวาง
ขยะมันจะมาติดไอ้ตรงท่ออย่างเงี้ยแล้วก็ ไปค่อยๆไป เอาท่านหัวหน้าลุยเองเลย
เก็บเองนะครับช่วยกันครับช่วยครับ
ระวังรถ รัชดาท่วมเหรอ คือขยะมันจะมาติดนะเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะ
ข้อหนึ่งข้อสองครับ อ่ารัชดาเที่ยวไหน
ถ้ามันจะเป็นอย่าเพิ่งออกมากันนะครับพวกเราเข้าบ้านแล้วอยู่เลย นะ เนี่ยมันจะมีขยะพวกนี้ที่แบบ มาติดเนี่ยนะ
ครับ
ก็ลำบากขึ้นเนี่ยโอ้โหขยะเกลื่อนเลย ต้องช่วยกันหน่อยนะครับเรื่องขยะด้วยนะเนี่ยคือขยะตรงนี้แบบ เกลื่อนถนนเลยเออ มันก็แต่ว่าระบบเรามันก็
ผมก็ผมอยู่แต่ก็
แต่ขยะพอวางอย่างเงี้ยนะพอฝนตกน้ำท่วมก็ชะลงไป เอา
เอา
แอง ตากู เนี่ยอย่างเงี้ยนะโอ้โห พี่แดงเป็นไงบ้าง
ร้อยสามสิบมิล
ร้อยสามสิบปีนี้ท่านที่ปรึกษาเรา ที่ปรึกษาอาเศษพี่แดงนะชื่อ
เดี๋ยวเตรียมรับอีกลูกนึง
มาใช่ไหมมาจากนครปฐม
กำลังเข้า
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว
ไอ้ ไอ้บอกบอกชุดไอ้ต๊อปดูที่สามเก้าหน่อยนี่
สามเก้า
สามเก้าสามเก้า
เข้าอยู่
พร้อมสี
สามเก้าพร้อมสีเดี๋ยวเดินอยู่
พร้อมสีหนักใช่ไหม
ถ้าลงอีกลูกก็
แต่ว่ามันเข้าไหม
เข้าเข้า
ผมว่ามันน้อยอีกนะ
เข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเรา
โอเคต้องระวังนะคืนนี้จะมาอีกลูกหนึ่งนะครับพวกเรา ตั้งหลักครับอยู่ในที่มั่นเลยพวกเราอย่าออกไปไหน เตรียมรับมือ บ้านใครน้ำขึ้นเตรียมปั๊มเตรียม กระสอบทราย เออเอาไม่เป็นไรครับสู้ เต็มที่นะพวกเรา ทางกทมก็เต็มที่ครับ เจ้าที่ไม่ไม่หลับไม่นอนครับ มาอีกลูกแล้วเนี่ยเออหนักขึ้น อันนี้เป็นตัวปั๊มที่เรามาเสริมที่คลองนาซองนะฮะ อยู่ตรงคลองนาซองที่ ใช้แล้วเรามาดู เอาปั๊มมาช่วยลง แต่คลองก็น่าจะน้ำน้ำล้นนะเนี่ยเฮ้ยพี่แดง อีกลูกมาแน่เหรอ
มาแน่มาแน่
ฝั่งไอ้ตองนครปฐมนะ
มา
สวัสดีครับเป็นไง
ผมเพิ่งจะเคยเจอครับ
โอเคมา เอามามาเลยมา เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาแค่ไหนแค่นั้นไป โอเคไปละฝนลงแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์พัง อ่าพวกเรานี่ก็นี่กลุ่มที่มา สวัสดีครับเป็นไง ขยะเยอะแล้วเนี่ย ขออนุญาตไปยืน อันนี้ก็อยู่เนี่ยก็เอาปั๊มมาช่วยนะ ดูดเพิ่มดูดเสริมลงคลอง สวัสดีจ้าเป็นไงบ้าง เปียกเหรอ ถึงบ้านแล้วสบายแล้วสวัสดีจ้า ดีนะเนี่ยเออ เฮ้ยมีเสื้อฝนเหลือไหมเนี่ยยืมตัวดิ
ครับเดี๋ยวมันกำลังไปให้อยู่ครับ
เอาจริงดิ <laughs> วันนี้มาแบบ
บอกบอกมาแล้ว
เออมีแต่ร่มไม่มีเสื้อฝนเว้ย เออเอาลุย ไม่เป็นไรนะพวกเราทุกคนนะครับตั้งมั่นตั้งมั่นในที่มั่นนะอย่าเอามาอยู่บ้านแล้วก็อยู่เลยนะครับ นอนได้นอนไปตื่นขึ้นมายกเว้นถ้าเกิดน้ำจะเข้าบ้านอย่าเพิ่งนอน เตรียมป้องกันช่วยกันหน่อยคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวอาจจะมาอีกลูกแล้วคืนนี้เดี๋ยวลองดูสถานการณ์ดี
ในรถมีเสื้อฝนป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 
ครับวิ่งไปเอาแล้วไปไปเอาเสื้อฝนมาไป
อ่ามาอีกลูกแล้วมาอีกลูกแล้ว ลงหนักขึ้นหน่อยนะครับตอนนี้ อะไรดึกแล้วพวกเราใครถึงบ้านก็ ตั้งมั่นในที่มั่นนะครับอย่าออกไปไหนนะ
แก้แก้ที่มันทิปได้ยัง ที่มันทิปอยู่อ่ะ
ไอ้ต้องคลองนาซองนะเออ ครับ ไม่เป็นไรเอา วันนี้ก็ตกหนักจริงฮะหนักที่สุดตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นผู้ว่านะวันนี้ร้อยสามสิบมิลเนี่ยโห เอาใครมาปะเนี่ย อ่ะฝากถือหน่อยพี่แดง
ฝนเล็กน้อยของนาซองภายในลบหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็สี่สี่เครื่องต่อเนื่อง
ฝากไลฟ์หน่อย
ฝนเล็กน้อยเบาบางบนแม่พระเนี่ยลบหนึ่งสี่แปด
โอ้นี่หล่อเลยเว้ย
เครื่องฝนหยุดตกหรือเปล่า
เป็นสำนักระบายน้ำสักวัน
เฮ้ยพี่หันมาดิ หันพี่หันหน้ามาผมดิ
ครับอ่าเราไปแล้วสองหนึ่ง
เออ เออ เห็นไหมเนี่ย
ไม่
ได้ไหม
ระบายน้ำสองหนึ่งหนึ่งแปดนะ
อ๋อ อ๋อที่มี
วสองครับ
อ๋อที่มีเหรอ
เจ้าคุณสิงห์ด้านในบวกศูนย์สองห้าวสี่หกเครื่องอยู่นะ
โอ้โหลงหนักแล้ว
ครับครับ
มาเติม
มาแล้วมาเติมอีก
เติมอีกซ้าย
ไม่ตายแหมไม่ตายเตยเลย
อ่าระบายน้ำ
อะไรนะ ไปอะไร
แต่คือมันไม่บอก
ไม่ทิป ทิปอยู่
แล้วก็ทิปอีก เดี๋ยวเอาเอาเอาเติม
โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมว่าคงเดี๋ยวคงรอคงหยุดไลฟ์แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้เดินดูพื้นที่เต็มที่ก็ เรากทมไม่หยุดนะครับลุยเต็มที่ฮะให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ก็พี่น้องประชาชนก็ตั้งมั่นในพื้นที่นะครับวันนี้หนักจริงๆฮะ แต่เดี๋ยวจะพยายามเร่งระบายให้เร็วที่สุดนะทุกพื้นที่ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาเอ๊ะเขาโทรเบอร์แจ้งเบอร์อะไรนะ สำนักระบายน้ำหรอจำได้ไหม
ก็แจ้งแจ้งที่หนึ่งห้าห้าก็ได้ครับ
หนึ่งห้าห้านะครับแจ้งปัญหามาแต่ว่าตอนนี้ก็คง วุ่นวายเหมือนกันอะคงออกมาช่วยอะไรยังไม่ได้ก็คงพยายามดูภาพรวมของแต่ละพื้นที่ก่อนนะครับ
ในฟังดูก่อนครับมีคนตามฟังดูอยู่
อ๋อแล้วมีคนฟังดู ก็ได้ใช่ไหม โอเค โอ้นี่ผมมีเสื้อใหม่เว้ย ต่อเลยเว้ยวันนี้โอเค ดีครับไม่ได้เอาเสื้อฝนมานึกว่าไม่นึกว่าจะหยุดแล้วเนาะ โอเครถเมล์โอ้คนเต็มรถเมล์เลย อ่ะกลับบ้านกันให้ปลอดภัยนะครับพวกเรา โอเคนะ ปัญหาก็ อย่างที่บอกวันนี้ตกหนักจริงครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลาก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไร ขึ้นหน้าจะไลฟ์ไปอีกทีนึงแต่ว่าถ้าไม่มีก็จะไปดู ต่างๆอีกทีนึงจะได้ครอบครัวนิดนึงแล้วก็แบตเบอร์จะหมดด้วยแหละเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไลฟ์คืนนี้นะครับโอเคไปก่อนนะครับพวกเราอ้าวพี่แดง ท่านหัวหน้าลาผู้ชมหน่อย ให้นอนแล้วคืนนี้ดูองค์แล้วเนี่ยเออ นะ
ไม่แห้งไม่กลับ
ไม่แห้งไม่กลับโอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ